โอเค สวัสดีค่ะ วิชากฎหมายธุรกิจนะคะ ระดับปวส นะคะ ดูความหมายของคำว่ากฎหมายนะคะ หมายถึงหลักเกณฑ์นะคะ ที่กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับเอกชน หรือว่าระหว่างเอกชนกับเอกชนด้วยกัน เนื้อหาที่เราเรียนเนี่ยนะคะเป็นลักษณะของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ใช่ไหมคะ ในลักษณะของนะกฎหมายเป็นลักษณะของกฎหมายที่นะคะกำหนดถึงนะสิทธิหน้าที่นะคะของบุคคลในทางกฎหมาย ดังนั้นนะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าบุคคล นะคะ ความหมายของคำว่าบุคคล บุคคลคือสิ่งมีสิทธิมีหน้าที่ได้ตามกฎหมาย นะคะ จากความหมายของคำว่าบุคคลนะคะ ถัดไปเลยคือประเภทของบุคคลนะคะ บุคคลมีสองประเภทนะคะ ก็คือบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคล บุคคลธรรมดาก็คือมนุษย์เราเนี่ยนะคะ มีชีวิตมีลมหายใจนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการใช้สิทธิ์และทำหน้าที่นะคะ ก็สามารถที่จะจัดการนะ ได้ด้วยตนเองนะคะ ถ้าไม่เข้าข่ายข้อยกเว้นที่ถูกจำกัดความสามารถ เดี๋ยวเราพูดกันในรายละเอียดถัดไปนะ แต่ณที่นี้ให้รู้ว่านะคะคำว่าบุคคลธรรมดานะคะ ก็คือนะ มนุษย์เรานะ ไม่ว่าจะเป็นนะรุ่นไหนเพศไหนนะคะ หรือว่านะฐานะยังไง แต่ก็นะเป็นนะลักษณะของนะสิ่งที่นะกฎหมายให้สิทธิ์และหน้าที่ได้ตามกฎหมาย ใช้สิทธิ์และทำหน้าที่ได้ตามกฎหมายนะคะ อีกประเภทหนึ่งก็คือนะนิติบุคคล นิติบุคคลคือบุคคลสมมุตินะคะ ไม่มีชีวิตไม่มีลมหายใจการจัดการงานต่างๆนะคะ ก็จะมีบุคคลธรรมดานะเป็นผู้ดำเนินการนะตามวัตถุประสงค์นะของนิติบุคคลนั้นๆนะคะ ดังนั้นเหมือนกันคือมีสิทธิมีหน้าที่ได้ เหมือนกัน นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการจัดการงานจะแตกต่างกัน เพราะถ้าในกรณีเป็นบุคคลธรรมดาจัดการงานใช้สิทธิ์และหน้าที่ได้ด้วยตนเองนะคะ แต่ถ้านิติบุคคลนั้นก็ต้องมีตัวแทนหรือผู้แทนนะคะ ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของนิติบุคคลนั้นๆนะคะ คราวนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าประเภทของบุคคลมีสองประเภทนะคะ เรามาดูนะกรณีเป็นบุคคลธรรมดาการเริ่มสภาพบุคคลนะคะ การเริ่มสภาพบุคคลกรณีเป็นบุคคลธรรมดานะตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้บัญญัติเอาไว้นะสภาพบุคคลเริ่มเมื่อคลอดอยู่รอดเป็นทารกสิ้นสุดลงเมื่อตาย ดังนั้นนะคะเมื่อมีสภาพเป็นบุคคลการเริ่มสภาพก็คือนะการคลอดและอยู่รอดเป็นทารกยึดถือลมหายใจนะคะสิทธิต่างๆนะคะคุ้มครองตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเลยนะคะแต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าต้องคลอดออกมาแล้วมีสภาพเป็นบุคคล นะคะอย่างเช่นสิทธิที่จะได้รับมรดกของบิดากรณีที่นะคะน้องยังอยู่ในครรภ์แต่ปรากฏว่าบิดาเสียชีวิตแล้วนะคะก่อนที่น้องจะคลอดออกมาอย่างเงี้ยนะคะถ้าในกรณีที่น้องนะคลอดออกมาแล้วนะมีลมหายใจมีสภาพเป็นบุคคลนะคะและคลอดออกมาภายในสามร้อยสิบวันน้องก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกของบิดา นะคะแม้เขาไม่เคยเห็นหน้านะของบิดาเขานะคะ ถัดไปนะคะ นะคะจะเป็นในเรื่องของนะ การสิ้นสภาพของบุคคลนะเรารู้แล้วว่าเริ่มเมื่อคลอดนะการสิ้นสภาพก็คือโดยการตาย แล้วก็การสาบสูญ นะคะ การตายก็คือทุกส่วนของร่างกายหยุดการทำงานแกนสมองตาย นะคะ การสาบสูญก็คือบุคคลหายไปจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นเวลาติดต่อกันนะคะตามที่นะกฎหมายกำหนดเอาไว้นะคะ สามปีห้าปีนะคะขึ้นอยู่กับนะคะ ระยะเวลานะคะที่กฎหมายนะกำหนดเอาไว้ แต่นะเมื่อมีสภาพเป็นบุคคลเรามาดูกันนะคะว่านะคะเมื่อเรามีสภาพเป็นบุคคลนะคะสิ่งที่แสดงให้เห็นนะก็คือตามกฎหมายเรียกว่าสิ่งแสดงสถานะของบุคคลเนี่ยมีอะไรบ้าง นะคะสังเกตจากตัวเรานั่นแหละใช่ไหมคะนะ เมื่อเรามีสภาพเป็นบุคคลนะคะ ชื่อสัญชาติภูมิลำเนาและความสามารถ นะคะ ชื่อนะคะก็คือมีชื่อตัวแล้วก็ชื่อสกุล นะคะ สัญชาติก็คือเครื่องผูกมัดบุคคลไว้กับประเทศหรือรัฐ นะคะบุคคลจะได้สัญชาติไทยยึดถือการเกิดนะคะหรือว่าการโอนสัญชาตินะคะหลักดินแดนหลักสายโลหิตอย่างเงี้ยหรือการขอแปลงสัญชาติแต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่นะกฎหมายกำหนดนะคะภูมิลำเนาก็คือที่อยู่ตามกฎหมายของบุคคลนะคะและในเรื่องของความสามารถอันนี้คือสิ่งแสดงสถานะของบุคคล นั้นนะคะในลักษณะของนะความสามารถนี่แหละนะคะก็คือนะคะความสามารถในการที่จะใช้สิทธิ์และทำหน้าที่ต่างๆนะคะทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันใช่ไหมคะ นี่นะคะในเรื่องของนะ การจัดการต่างๆนะคะถ้านะเป็นบุคคลทั่วๆไปนะคะไม่ได้ถูกจำกัดความสามารถก็สามารถที่จะจัดการและดำเนินการนะตามที่กฎหมายคุ้มครองและรับรองสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์และทำหน้าที่ได้โดยชอบด้วยกฎหมาย แต่มีบุคคลสามจำพวกถูกจำกัดความสามารถเอาไว้นะคะก็คือผู้เยาว์ นะคะผู้เยาว์นะก็คือผู้ที่นะอายุไม่ครบยี่สิบปีบริบูรณ์ นะคะ ดังนั้นการจัดการนะหรือการใช้สิทธิ์และทำหน้าที่ใดๆก็ต้องมีนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองนะยินยอมหรืออนุญาตก่อนนะคะอย่างนะการทำนิติกรรมทำสัญญานะคะแต่การทำพินัยกรรมสิบห้าปีก็สามารถทำได้นะคะกฎหมายกำหนดไว้แต่การสมรสชายหญิงจะทำการสมรสเนี่ยนะต้องนะ อายุสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ นะคะ ถึงแม้ว่านะคะ จะหย่าร้างกันเมื่ออายุนะสิบแปดหรือสิบเก้าก็ไม่ได้ย้อนกลับมาเป็นผู้เยาว์อีก นะคะดังนั้นนะคะความหมายของผู้เยาว์ก็คือผู้ที่อายุไม่ครบยี่สิบปีบริบูรณ์ดังนั้นการบรรลุนิติภาวะเนี่ยจะมีสองประเด็นก็คือเมื่ออายุครบยี่สิบปีและสองก็โดยการสมรสนะคะ อีกประเภทหนึ่งที่ถูกจำกัดความสามารถนะคะเราเรียกว่าคนไร้ความสามารถ คนไร้ความสามารถลักษณะอาการก็คือคนวิกลจริตนะคะ บุคคลที่มีส่วนได้เสียตามที่กฎหมายกำหนดไว้เท่านั้นที่จะยื่นคำร้องต่อศาลอย่างเช่นนะคะคู่สมรสบุพการีผู้สืบสันดานหรือพนักงานอัยการ นะคะอันนี้ก็คือบุคคลที่กฎหมายกำหนดนะคะไว้เพื่อให้สิทธิ์ในการยื่นคำร้องต่อศาลถ้าศาลไต่สวนพิจารณานะว่าบุคคลนั้นนะนะคะเป็นผู้วิกลจริตจริงนะคะก็จะสั่งให้เป็นผู้ไร้ความสามารถและอยู่ในความดูแลของผู้พิทักษ์เอ้ยผู้อนุบาลค่ะนะผู้อนุบาลนะคะ แต่ถ้านะคะเป็นลักษณะของคนเสมือนไร้ความสามารถเนี่ยนะคะอันนี้นะคะจะต้องนะคะมีเหตุแล้วก็มีองค์ประกอบเหตุนะคะก็คือ จิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบพวกกายพิการนะคะพวกใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายเนี่ยนะคะหรือว่าพวกเสพสุรายาเมานะคะแล้วไม่สามารถจัดการงานนะคะของตนเองได้หรือถ้าจัดการงานได้แต่ก็มีเหตุที่จะทำให้งานนั้นนะคะได้รับความเสียหายอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มันต้องต้องครบองค์ประกอบด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งแล้วก็มีองค์ประกอบก็คือไม่สามารถจัดการงานนะคะได้หรือจัดการงานได้แต่อาจให้เสื่อมเสียนะคะเกี่ยวกับนะธุรกิจการงานนั้นๆนะผู้มีส่วนได้เสียก็เช่นเดียวกันนะอาจจะเป็นคู่สมรสบุพการีผู้สืบสันดานหรือพนักงานอัยการก็จะยื่นคำร้องต่อศาลถ้าศาลพิเคราะห์พิจารณานะครบองค์ประกอบก็จะสั่งให้เป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถและจัดให้อยู่ในความดูแลของ ผู้พิทักษ์ นะคะ งั้นนะคะ กฎหมายนะคะจำกัดความสามารถของบุคคลไว้สามจำพวกใช่ไหมคะผู้เยาว์ นะคะผู้ไร้ความสามารถและผู้เสมือนไร้ความสามารถ แต่ถ้าในกรณีถามว่านะคะผู้ที่ดูแลผู้เยาว์นะชื่อเรียกตามกฎหมายเรียกว่าผู้แทนโดยชอบธรรม นะผู้ไร้ความสามารถนะผู้ดูแลเราตามกฎหมายเราเรียกว่านะผู้อนุบาล นะคะส่วนผู้เสมือนไร้ความสามารถเนี่ยนะคะอยู่ในความดูแลของผู้พิทักษ์ นะคะอันนี้ก็คือนะบุคคลสามจำพวกที่ถูกจำกัดความสามารถเอาไว้นะคะ นี้นะคะ มาดูในเรื่องของนิติบุคคลบ้างนะคะนิติบุคคลเนี่ยนะคะคือบุคคลสมมุตินะคะกฎหมายรับรองนะคะให้มีสิทธิมีหน้าที่ได้เช่นเดียวกันกับบุคคลธรรมดานะคะอาจจะเกิดขึ้นนะคะโดยกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะหรือว่านะคะเกิดขึ้นตามกฎหมายอื่นก็ได้นะคะแต่มีสิทธิมีหน้าที่นะคะได้ตามกฎหมาย นะคะอย่างการเริ่มต้นนะคะของนิติบุคคลก็ต้องมีการจดทะเบียนใช่ไหมคะนะคะงั้นนะคะ ถ้าในกรณีที่ในเรื่องของการจัดการงานก็ต้องมีตัวแทนหรือผู้แทน นะคะ อันนี้คือนะ ในเรื่องของนิติบุคคลแต่การสิ้นสภาพนะคะนิติบุคคลเริ่มเมื่อมีการจดทะเบียนการสิ้นสภาพก็คือจดทะเบียนเลิกกิจการหรือศาลมีคำสั่งให้เลิกกิจการนั้นๆนะ เรามาดูในเรื่องของภูมิลำเนานะคะของนิติบุคคล นะคะ ภูมิลำเนาของนิติบุคคลเนี่ยนะคะยึดถือนะตามที่ตั้งสำนักงานใหญ่นะคะหรือจะกำหนดนะตามข้อบังคับในตราสารของนิติบุคคลนั้นๆก็ได้นะคะหรือจะกำหนดนะคะ เป็นที่ตั้งหรือสำนักงานสาขาเป็นภูมิลำเนาก็ได้ แต่ในเรื่องของการจัดการงานก็ต้องมีผู้แทนของนิติบุคคลนั้นๆนะคะดำเนินการตามข้อบังคับหรือตราสารในการจัดตั้ง การดำเนินงานของนิติบุคคลเนี่ย คือนะนิติบุคคลนะต้องมีวัตถุประสงค์มีเจตนา นะผู้ดำเนินการนะก็คือผู้แทนก็ต้องดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของนิติบุคคล นั้นๆนะคะ อย่างนะครูมักยกตัวอย่างในเรื่องของนะ บริษัท อีเทค จำกัดวัตถุประสงค์ก็คือในเรื่องของจัดกระบวนการนะเกี่ยวกับการศึกษานะเพื่อให้นักเรียนนักศึกษานะได้รับความรู้และสามารถที่จะนะนำความรู้ไปใช้นะในการประกอบการงานนะในการประกอบอาชีพได้นะนะคะก็ต้องมีนะคณะกรรมการในการบริหารจัดการนะคะเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือว่านะเป้าหมายของนิติบุคคลนั้นๆ นั่นหมายความว่านะคะในลักษณะของนะการดำเนินการนะของนิติบุคคลดำเนินการตามวัตถุประสงค์แต่ถ้าในเรื่องของนะการสิ้นสภาพของนะ นิติบุคคลก็คือนะเมื่อนิติบุคคลนั้นนะคะ ถูกศาลพิพากษาสั่งให้ล้มละลายเนี่ยนะก็ต้องเลิกกิจการนะตามคำสั่งศาลหรือในกรณีที่นะมีนะกรรมการหรือผู้จัดการคนใดคนหนึ่งนะ ดำเนินการจดทะเบียนเลิกกิจการก็ทำให้นิติบุคคลนั้นนะคะสิ้นสภาพนั่นเองนะคะ สรุปแล้วในเรื่องของนะบุคคลมีสองประเภทคือบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลนะขบวนการดำเนิน งานต่างๆและการจัดการก็จะมีนะข้อเปรียบเทียบแตกต่างกันไปนะหวังว่าความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะเกี่ยวกับนะกฎหมายว่าด้วยบุคคลซึ่งจะเป็นพื้นฐานนะที่เราจะเรียนต่อในนะหัวข้อถัดไปนะคะคงจะเป็นพื้นฐานให้เรียนนักศึกษาได้รับความรู้ความเข้าใจนะคะพอสมควรนะคะวันนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ